สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับผมมื้อนี้ผมเฮ็ด อ่าโรงทานอิสราเอลพี่น้องบุญแล้วโรงทานเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไว้ให้ทีมงานเพิ่นเลิกงานลงมาครับตอนนี้เพิ่นกำลังสิลงมาอีกประมาณจัก สามนาทีพี่น้องผมโทรลงไปเช็คแล้ว
บอกว่า
เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าผมเฮ็ดหยังแน่เนาะ
ไข่ไม่ได้ปะ
เนาะ
แล้ว
อ่า ตอนนี้บ่าวสกลเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อดิพี่น้องตอนนี้เนื้อวัวหนึ่งกิโลครับโอ้โหเดือดปุ๊กๆเลยพี่น้อง ครับเนื้อวัวหนึ่งกิโลแล้วก็ผมลวกเส้นมีเหลืองครับมีเหลือง อ่า
ไม่ใช่ใช่ปะ
เอ้าลงมาแล้ววะ มาแล้วครับทีมงานครับมานี่โอ้มาแล้ว
ไข่ใช่ปะ
ทีมงานครับมาแล้วมาแล้วเอ้า จัดจัดกินพร้อมกันผมก็ยังบอกกินอยู่ เมนูเดียวเมนูเดียวจัดให้ทุกถ้วยแล้วทุกคนแล้ว จัดไว้ให้ทุกคนแล้ว
มายิ้มแบบนี้มีเซนบอเซนอีก
อ่าลวกอีกก็ได้
เส้นต้องแช่น้ำไว้
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เอาละป่ะ
ครับผมก็ตอนนี้กำลังลงมานะครับผมลงมาแล้วครับสวัสดีครับไอ้สบายดีไอ้
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวดีครับดี ไอ้ เดี๋ยว ได้ได้แป๊บนึงครับโอ้หรือว่าเพิ่นสิบ่เลือกเดียววันนี้บ่าวสกลขออนุญาต อ่าเดี๋ยวไปตัก อุปกรณ์มาก่อนพี่น้องทีละนิดทีละหน่อย
บ่าวสกลดีดขึ้นปิ้งเลย
มาเห็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
งานแล้วครับ งานเข้าแล้วครับบ้านคนว่า
ครับผม เดี๋ยวผมชี้ ตักอ่าตรงนี้ก่อน อ่าเส้นเพื่อนอยากกินเส้นหยังก็ให้เพื่อนเลือกเอาเนาะครับแต่ว่าเราสกลชีตักไอ เนื้อตุ๋นเนื้องัวเนื้อตุ๋นก่อน เลือกผักผักจักชั่วโมงนี่ผักชั่วโมงนึงปะ ชั่วโมงเย็นปะ อ่าโอเคผักชั่วโมงนึงอยู่พี่น้องอ่ะ เพื่อนอยากเอาอ่า
เหนียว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 
เส้นอย่างเส้นอย่างจังว่ากันเอาพี่แดงเอาให้พี่แดงก้อนหมูเลย พี่แดงนี่เอาช่วยดิ เดี๋ยว ให้เอาเอาเอาเส้นมาก่อน ไปเอามาเอาช่วยมา
เดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายให้มือ
เอามา ตักก่อนแต่ว่าเส้นเขาจะเอาเส้นอย่างเขาจะว่ากันนะ
จ้ะ
อ่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเห็ดหอมเนี่ยป่ะนี่
โอ้ขาดเลย
เห็ดหอมเห็ดหอม
ในน้ำในน้ำ
อืม ไปครับ เอาเอาก่อนเดี๋ยวไปเส้นก่อนจังว่ากัน เอาจริงๆครับ
สวัสดีครับ
มาเอาเอา ตักให้ครับตักให้
ตักเลยครับตักเลยครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้น้ำก็ไม่ได้ผมพลาดอะไรสินะ
เห็นน้ำ
น้ำก็เดือด
เห็นน้ำเห็นน้ำ
จัดจัดไปจัดไป
เห็นน้ำครับเห็นน้ำ
โอ้ตัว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 ครับ
บอกว่า
เอ้าขอย่า มาเป็นลูกอีสานพัดถิ่นนะผม
สวัสดีครับ อืม
โหวันนี้เสียงหล่อมากเลยนะ
ส่องปิดแล้ววันนี้
ซองปิดแล้ว
เอ่อ
อ่าพริกผงไม่มีนะครับอาศัยนู่นก่อนนะครับพริกผงไม่ได้คั่วนะครับผม
เอาพี่พงพี่เผามาอย่างเงี้ย
ผมพริกเผาหมดแล้วพริกเผาแหมพริกเผาปลูกเขาซื้อมาแหม
จัดไปจัดไป
เอา
เออนั่นนะ
เอาเอาแต่ตอนเด้อ
จ้ะนั่นแหละ
อ่าเหลือไว้ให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 ้ด้วยผมด้วยนะครับ <laughs> เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมกินทีหลังครับผม วันนี้ผม ครับกะจัดพักอ่า ถั่วงอกถั่วงอกมีบ่ถั่วงอกเขาใส่ไว้ชิ้นหนึ่งวะ ถั่วงอกถั่วงอก
มีมี
อ่าอ่าถั่วงอกมาใส่ ครับผม นี่ครับทีมงานเพิ่นเพิ่งเลิกงานได้พี่น้องบ่าวโซนก็ได้ นึกว่าเพิ่นจีโบลงมาเร็วกว่านี้ผมนึกว่าสี่โมงหากกันลวกเส้นลวกอย่างยังบ่เดียวเอาให้เพิ่นกินก่อนครับเพราะว่า เพราะว่า บ่าวสกลหยุดงานเนาะครับผมกินตอนไหนก็ได้
เอาไอ้ปุ้งเลย
กุ้งกินไปแล้วตัวนึงละโอเค
นอนนะ
อ่าเข้าพักผ่อนแล้ว แม่เอาน้ำหน่อยแท้พี่แดง
ทำนี่ละ
เฮ้ยฝนตกอยู่ดิ
เดี๋ยวนึกเอามาม่าเดียวนี่ นี่ไหมเส้นนี่ไหม
เอา เส้นลวกไว้หลายอยู่ดิเอากินให้หมดเลยดิเส้นไม่ใช่ละหมดแล้วบ่
เอาแล้ว
โอ้หมดแล้วเอา
นี่นี่ไอ้นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่มัน
บอสเขาเชียวเส้นมาม่าเดี๋ยวเขากินสุดท้ายท้ายหมู ไม่เป็นไรผมกินสุดท้าย อ่า โอ้โห น้ำส้มนี่นะอันนี้ใครพี่วะ
ไม่รู้มาครับ
อ่าโอเค โอ้ มันจะเปรี้ยวไปนะก็ย่า
สดๆนะพี่สด
เออเอาน้ำส้มไปให้เพื่อนน้ำอ่า
ทำที่สดๆเลย
ไป พริกผงพริกเผาจัดไปครับ วันนี้ วันหยุดของบ่าวสกลหยุดมื้อนี้มีหยุดสี่คนด้วยพี่น้อง แรงงานไทยหยุดสี่คนครับ มาถามเชฟเก่งกันผมว่าได้เข้าคลิปด่วนแล้ว
ครับผม
เมื่อยบ่เห็นงานไอ้
แล้วก็หาเรามือขาสั่นขึ้นกันเมื่อยครับเมื่อยเมื่อยให้งานครับเมื่อยครับ
นะ ครับ
แล้วมาสู้ครับสู้สู้
อ่าสู้ก็
ขอสู้ครับสู้สู้ตาย
เอาไปเอาคุณ
สู้เพื่อครอบครัวบ่
สู้เพื่อลูกเพื่อเมียครับ
อ่าแจ๋ว มึงมึงว่ามึงเชฟเก่งปรุงพี่น้อง
ว่ากินย่านบักพริก
เอา เอาว่างหุ่นนะครับ
ประเภทย่านย่านบักพริกครับ
จัดไปจัดไป
ผมก็รถอยู่ใช้หลายแบบหลาย
เขาเบิ้ลผงซุปหรอเขาเบิ้ลผงขาว
อ๋อ
ผงนัวผงนัว น้ำส้มก็จะใส่หลายได้ดิส้มดิ โอเคครับ
โอ้
วัด
ไม่เป็นไร
โลนึกว่า
เอาไอ้โซฟาออกมาอีกได้ปะ
นึกว่าหงนัวปะโถ
จบ
ไม่ใช่น้ำตาลเด้อดูดีๆเด้อนะ
อ่าน้ำตาลน้ำอะไรใส่ดีๆนะครับ
นึกว่าหงนัว
เอาก่อนดิ
ใส่ไปในประตู
น้ำก่อนเลยทีนึงตักไปเมื่อเลยเนื้อน่ะผมมีสเปรย์ของผมอยู่ตักไปเลย
ยังไรอยู่
อ่าผมโอ้เนื้อโลนึงหมดเนาะเนื้อโลครึ่งจุบ่เดี๋ยวผมซอยใส่เมื่อเลย อ่านำไปนี่เชฟหนึ่งครับผมเชฟหนึ่งตำแตงครับผม อ่าเบิ่งกล้องได้สวัสดีพี่น้องปอกไปนะ
ครับ
อ่า จัดไปไปไปจัดไปจัดไป จัดไปจัดไป
เอา จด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 
จัดไปเส้นมาม่าไอ้ชีอืดด้วยนะ มื่อนี้เชฟเชฟหนึ่งเอาเส้นมาม่าพี่น้อง
เอามาไว้อย่างเงี้ย
สองห่อไปเลย ไปจัดไป นี่นะครับ เป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยนี้ทีเดียวห้วยอันนี้คือมานั่งอยู่ ผู้เดียวนี่
อัธยาศัยครับ
ไง <laughs> มันฮ้อนพี่น้องไงมานั่งให้แบบพัดลมเป่าหน่อย
หัวเราติดเราแบบนี้
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ถ่ายยาวๆเลยนะครับผมบ่ได้ตัดต่อเลยถ่ายยาวๆครับพี่น้องตามอัธยาศัยพี่น้อง
อัธยาศัยนะครับเด้อ
ตามอัธยาศัย
วันนี้ วันนี้ลงทานบ่าวสกลครับผม กิน วันหยุดครับ ตื่นมาแล้วกินเพราะว่าอยากเห็นก๋วยเตี๋ยว
เอา
พี่เขาเพื่อน
ครับ พี่เขา
ไปไหนอัน
สวัสดีครับ
คลิปคลิปเมื่อกี้เขาลงไปเลยเขาได้ระบอลของเขาหายไป
โอ้ได้กอดแล้วครับ
เออได้กอดแล้วพี่น้อง
ได้ขึ้นมาแล้ว
หมอนข้างครับ
หมอนคาง
เสียคนอีกคนละซาวเช็คพี่น้องค่าแท็กซี่มา
รับดี รับดีขนาดเลยเลยกอดหมอนคางมาขึ้นเนี่ย
เอา เอาเอาเอารูปไพไปติดไว้อยู่หมอนข้าง
นะเอาลูกเมียลูกเมีย
เออลบเมียพี่น้อง
ลูกเมียติดหมอนคาง
ลงไว้เขาลงกันดีเนาะ
เนี่ย
อ๋อกินให้ก่อนไอ้ ครับผมเอาอยู่ของของผมคือเย็นอยู่แล้ว
อืม สดเลย
ไปได้รสชาติ มาสัมภาษณ์ดิบ่นี่แต่ละคนรสชาติน้ำซองน้ำซุปสูตร มั่วๆของบ่าวสกลไปเฮ็ดเฮ็ดไปซะนะครับ
อย่ามีความแซ่บตัว
ครับพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ที่สุดในโลกเลยครับ
นี่เชฟเก่งพี่น้องที่สุดในโลกเลยครับ เอฟ ซี เราขาวพี่น้องมันโมเมนต์เราขาวแล้วนะ <laughs> ของทองแล้ว
ทอง
จัดไปจัดไป
กินข้าวความกินเบียร์
บ่าวสกลสิกินทุกท้ายครับผมให้เพิ่นกินกันเดี๋ยวมึงน้ำซุป
นั่นก็มีเบียร์แย่แล้วแต่ละมือ
อ๋อยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลืออยู่ครับน้ำซุปน้ำหยังเดี๋ยวขอบ่าวสกลขอยัด
เอาสองไปได้นั่งกินยังไง
ถอดปลั๊กก่อนพี่น้องโอ้เนื้อยังไหลตัวนี้
กินบ่ว่าได้เหยียบกับฟ้องได้กินท้องนะยังเขามาว่า
คือบอกเนื้อซะอีก ฮะถอดปลั๊กถอดปลั๊กบ่ เดี๋ยวผมดูลวกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตักเนื้อมาให้พี่น้องก่อนเนื้อยังไหลพี่น้อง ญาตินะครับ โอ้คุณนะพี่น้องเนื้อเบิ่งเนื้อ จุ๊บ ตักอีกเนาะ
ตาไล่อยู่ เออมาเปลี่ยน มันเป็นหลายแล้ว
สบอกนี้
ตักไปอีกพี่น้อง
เป็นสูบยากระบอก
เอาเอา
ตักไปก็ดีครับ
ตอนบ่ายนี่ไปซอยข้างหลังอ่ะไข่ดำบ่ไหลเลย เห็นไหม
เพิ่ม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 ไปพี่แดง
ครับขอบคุณอะไรขอบคุณ
ไปพี่
ไข่ดำบ่ค่อยไหลตอนบ่ายรอบสองไข่มัน
เออ ไปเพิ่มเพิ่มไปเพิ่มไปที่ไหนที่ไหนอ่า
ขอบคุณครับ
เพิ่มไปเพิ่มไป
ยังก่อน
ตอนบ่ายไปซอยข้างหลัง
ไหน
ใส่ไป
อันนี้นะไปอยู่รถนู่นต้องออกซอยกัน ยังบ่ค่อยเตรียมนะ
เอาอยู่ค่ะ
เอาเอา
เนื้อเจียวขาเลยอ่า
ซอยข้างหลังหมดเลย
มองใครออกเนี่ยมองพวกใครอยู่อ่ะ
เออ
เติมครับเติมเติม
เออคอยเป็นสเต็ปนะไม่เห็นบ่ได้เรื่องเนาะเที่ยเพิ่งเที่ยแรกอยู่
เติมเนื้อให้
ใจอย่าไปยกใครเลย
คนทางพี่โลกครับ
มูเจ้า
เงยหน้าหน่อยเออเติมสักหน่อยเติมสักหน่อย
ไปข้างหน้าแล้วถูกต้องแล้วใครมันดำไร
ครับเติมไปเติมไป โอ้ฟันเข่าพอมา เอา
มูเจ้าไปข้างหน้า
กินกิน นี่ครับหม้อนี่บ้านนี้ว่าวทุกคนเมานี่ครับบ้านนี้หม้อนี่เอาเจ๋ว ขอยัดเสียบปลั๊กกันนะครับ ได้ได้ไปวันนี้บ้าวทุกคนที่ไป
มื้อเช้าเนี่ยคอกเจ้าเนี่ยโอ้ยไข่ตกเต็มกี่อันมูกูมีกี่เยอะน้ำสายพันธุ์ไข่
อ๋อมัน
วันบ่ได้อยู่น่ะ
ไอ้ก้อนแข็งเนาะ
กองกระปุ่ม
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ของเชฟแข็งกันไปได้รสชาติเป็นยัง เจ๋วเนาะ
เอา
เป็น
แห้งสมองครับแห้งแห้งมันขึ้นแห้งเลย
ใส่ยาดิ นั่นรุ่นรุ่นรุ่นอะไร
อ่ะมาเบิ่งเชฟหนึ่งโอ้เชฟหนึ่งก็ปรุงอะไรแค่นี้
รุ่นปล่อยหุ่น
ใส่ฮอตไอ้ น้ำตาลไว้เอาหวานๆเลยบ่
นั่นเลยปรับไอ้น้ำเขาอีกก่อน
อันนี้น้ำตาลบ่ใส่
เพราะว่า
อืม
อันนี้กินบ่กินน้ำตาล
ผมสังเกตเราใส่ยาแค่ไหนมันจะไปปรับปรับ
อันนี้คือใส่น้ำส้มสายชู เนาะ
ย่ำนั่นนะ
ซอสพริก
ซอสพริกอ๋อ
แล้วก็กระเทียมเจียว
โอ้ยได้ล้างล้างน้ำใส่แล้ว
อืม
ช่วยเราทุกคน
เทียมเจียว
ไปได้เชฟหนึ่ง รสชาติรสหยังกะ เป็นตาได้เห็ดอีกว่าโอ้ก็ได้เติมหลายอย่างแท้เนาะบัดนี้
ลืมไปเจ้าของ
แซ่บอยู่เนาะ
เด็ดเด็ดเลย ครับครับ
โอเคครับ เห็นพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บกะโอ้ยมีกำลังใจเห็ดต่อพี่น้องเนาะอ่าเห็ด มาเบิ่งพี่หน้าวันนี้พริกเมจื้อครับวันนี้เบิ่งข้าวเหนียวพี่น้องโอ้เอามาทิปเดียวผู้เดียวได้บ่ โอ้ย
มันกินเขามันก็
มันบ่มีพริกบ่มีพริกพริกสดมาจีเนาะ มีพริกเผาพริกอย่างนึงแซ่บอีกอย่างหนึ่ง
ยังไง บ้านปุ่น ป้าบ่ บ้านปุ่น
พี่น้องเนื้อไปเปื่อยเลยพี่น้อง
โบราณ
บ่าวสกุลก็อื่นน้ำลายน้ำล่ะหิวข้าวแต่เช้ากันแต่ว่ากะ ที่กินที่หลังพี่น้องกินที่หลัง ไปใช้นี่
ไปกัน
ไปก่อนเอ้ามาอีกมุมนึงวันนี้
แกงกลางๆนะ เดี๋ยวมันไม่ยังมากหรอกหน่อยละตรงวันนั้น
มานี่พี่น้องเรือในหม้อนี่บ่าวสกุลเมาผู้เดียวพี่น้อง ทั้งเนื้อทั้งหยังตุนเห็ดหอมเต็มเลยครับ เขาเรียกว่าสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดครับเมาหมดครับน้ำข้นพี่น้องแซ่บหลาย อ่า ใช่ครับนี่นะครับ เป็นเหตุงานครับบ่อซูนกะ หยุดครับมื้อนี้
มื้อหยุดครับ
ก็ได้งานหลายอย่างอะล่ะ
มื้อผมหยุดครับมื้อ
ห่อพวกไอ้ พวกปีกกอกปีกไก่ไก่ร้อยกว่าเช็คผมก็เอามาตัดมาอย่างห่อไปแล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เห็ดแพ็คไว้แล้ว ต่อไปว่าสิแพ็คหมูพี่น้องถ้าบ่ง่วงนอนก่อน
โอ้ย เลยแบบ
ลืมบ่พลาดแล้ว พลาดแล้วต้นพลาดแล้ว
โอ้ อายทรายผมครับบอลใบใหญ่มีคำคำใหญ่ใช่พี่น้อง บ่อายดอกไอ้บ่อายดอกอืมเข้ากล้องไรแล้ว
แล้วจำครับ
เวลาสำคัญเนาะ
มามากครับ
อืมมารบกวนเพื่อนพี่น้องมาถ่ายเพื่อนก็อายกินจักหน่อยเพื่อนแต่ว่าหัวหน้าใหญ่เพื่อนอายบ่บ่อายดอกกินแล้วคำใหญ่ไป
คำของใหม่อยู่
งูน้อยอยู่
อืม
คำใหญ่ๆสู้เพื่อนได้ไหมสู้พี่น้องพ้องไปได้ไหมเนาะ เชฟเก่งก็ได้ เชฟเก่งครับผมเชฟเก่ง คนเก่าคนเดิมครับ
ครับผมหนวดเข้าวงล่าง
เพิ่มเติมคือหล่อเก่า พี่น้องเบิ่งคำนี้เพื่อนเพื่อนสิใส่นะ
จะหนึ่งไม่ไหมจะหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยว เอ้าเส้นน้ำมาอย่างเดียวไว้ให้บ่าวทุกคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เติมได้เลยเติมเส้นน้ำมาได้
เอาเพื่อนเส้นเงื่อนข้าวต้มน้ำเนาะ
เนาะ
ลวกเสร็จแล้ว
ไม่ได้
ข้าวหมา
โอเคครับอ่ะโอเคผมรบกวนเมื่อละครับตอนนี้วันนี้บ่าวสกลที มาก็คือว่า วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะวันหยุดแรงงานไทย มีแรงงานไทยอยู่ฟาร์มฟาร์มไก่นี่หยุดอยู่สี่คนครับ อ่ามีผมมีกุ้งแล้วก็มี เฮียอาทิตย์แล้วก็มีบ้านพุ่นอีกผู้นึงนะครับก็ นี่นะครับวันหยุดก็สิเป็นสไตล์นี้แล้วก็อีกอย่างหนึงก็ อ่า เงินเดือนเพิ่งออกครับก็ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมากะสิ กินดีแน่พี่น้องปลายเดือนพี่น้องก็จะเห็นทอดไข่ครับทอดไข่อย่างเดียวต้มไข่ทอดไข่เด้อพี่น้องเด้อ กะ บ่าวสกลกะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวสกลคนสว่างแดนดินนะครับแล้วก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด ปักตะไคร้ให้บ่าวสกลเด้อครับเนาะกะเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลพอมีรายได้ไปซื้ออันนมให้ลูกอยู่บ้านแน่เนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นครับผม กะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนหิวดีพี่น้อง หิวแต่ว่า เฮาเฮาต้อง ดำเนินเรื่องไปก่อนนะครับดำเนินรายการไปก่อนครับตอนนี้บ่าวสกลบ่ไหวแล้ว ขออนุญาตไป กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก่อนเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีท้ายคลิปอาจจะมานั่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะโอเคครับสำหรับ คลิปเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อมื้อนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม